โอเคก็สวัสดีด้วยนะครับผมวันนี้อยู่สกอต Channel ตามเคยนะครับผม โอเควันนี้เนี่ยผมได้สูตรเอ่อสุ่ม Lucky Royal จากพี่คนหนึ่งมานะครับผมเขาบอกว่า เอ่อ สูตรนี้เนี่ยใช้แค่ตั๋วใบเดียวนะครับผมสามารถสุ่มได้นะครับผม โอเคเดี๋ยวผมจะมาลองใช้สูตรนี้ดูว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผม ก่อนอื่นเนี่ยเขาบอกว่าให้ดูจำนวนวันนะครับผมว่ากิจกรรมนี้เหลือประมาณกี่วันนะครับผมแล้วก็ ให้กดเอ่อซูมเข้าซูมออกแบบนี้ครับผม โอเคลองดูเลยครับผม กดไปประมาณสิบสองครั้งนะครับผมแล้วค่อยกดหมุนนะครับ โอเคดูกันว่าจะได้จริงหรือเปล่านะครับผมหรือว่าเป็นแค่ฟลุกนะครับ <laughs> โอเคดูเลยครับ โอ้โห สรุปว่าไม่ได้นะผม โอเคเดี๋ยวเมื่อกี้เนี่ยรู้สึกว่าจะมีตั๋ว Diamond Royal อีกหนึ่งใบนะผมเดี๋ยวลองใช้สูตรนี้ใน Diamond Royal กันดูว่าจะได้หรือเปล่านะผม โอเคอันนี้ก็เหลือประมาณเก้าวันนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม โอเคไปดูเลยครับ เหมือนเดิมนะผมกดเอ่อ ซูมเก้าครั้งเก้าครั้งแล้วค่อยหมุนนะครับผมย้ำว่าให้ครบเก้าครั้งก่อนค่อยหมุนนะครับ รู้กันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม โอเคดูกันเลยครับผม เกลือไม่เกลือครับ <laughs> สรุปว่าไม่ได้นะผม ก็สำหรับใครที่ อยากจะลองทำดูว่าจะได้จริงหรือเปล่าก็ไปลองใช้สูตรนี้กันได้นะผม แต่สำหรับผมก็เกลือนะผม ก็มาลองทดลองดูว่าผมว่าจะได้จริงหรือเปล่านะผมสรุปว่าไม่ได้นะผม โอเคสำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ